เดียวไม่คล่องในการจบช่วย
所有光只是单向的，
ยุติช่วย
不断的熟练的告别，但是没有
ที่มันนอกเหนือสุขนอกเหนือทุกข์ให้ฉลาด
熟练去帮助结束的，能够超越幸福超越痛苦。
ให้คล่องแคล่วหน่อย เพราะว่าก็วนเวียนคุ้นเคยอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าสุขทุกข์มานานแล้วมันก็ไม่เป็น
因为就是循环在这种幸福
ไม่ว่าอะไรมันก็ไม่มีความเป็นอมตะมันชั่วคราวทั้งหมด
痛苦中太长久了，一切都是暂时的，没有什么是永恒的。
อารมณ์จรมาจรไปเหมือนกับลมหายใจเข้าหายใจออก
像我们一呼一吸都是
จรมาจรไปไม่มีอะไรที่เป็นอมตะ
什么的，没有什么是永久的。
สิ่งดูสิ่งถูกดูสิ่งรู้สิ่งถูกรู้ก็ไม่เป็นอมตะ
那些知的、被知的、见的、被见的，都不是永久的，
ผันผวนเปลี่ยนแปลงอนิจจังจรมาจรไป
就是像无常变化一样，
นั่นสิ่งที่เรียกว่าสุขทุกข์นี่ก็คุ้นเคยกันมาจนไม่รู้จะคุ้นยังไงละ
变化来变化去。所以对幸福、对痛苦，我们互相的熟悉到
และสิ่งที่มันนอกเหนือสุขนอกเหนือทุกข์เนี่ยอำนาจแห่งการตรัสรู้การจบช่วย
不熟悉的感觉。但是那个超越幸福、超越痛苦的帮助呢，就是结结束的，就是要顺利一些。
สังสารวัฏนี้ก็ให้มันอัจฉริยะหน่อย รหัสนัยที่มอบให้ไว้ก็เป็นรหัสนัยแห่งการจบช่วยทั้งนั้นแหละแต่ละประโยคแต่ละประโยค
就是赐予的一些密码呀，帮助结束的呀，每一句话呀，每一句提醒啊，
มนุสติ จบช่วยกันไปเรื่อยๆไม่ว่าเวลาไหนไม่เลือกกลางวันกลางคืน
都是帮助结束，就时时刻刻的不断的一起来帮助
ยืนเดินนั่งนอนผู้เหยียดเคลื่อนไหวกันอย่างไร
像坐卧行，不管是什么样的吧，
นั่งรถ นั่ง เครื่องบินอะไรยังไงก็
坐车、
รู้สติขึ้นมาจบช่วยกันเรื่อยๆหน่อยรู้สติขึ้นมาล้างกันบ่อยๆ
飞机都不断的一起来去清洗，总结的清洗。
สิ่งที่มันนอกเหนือสุขนอกทุกข์เหนือทุกข์เนี่ยนอกเหนือเกิดดับเนี่ย
那些超越幸福、超越痛苦、超越生、超越灭，
ให้มันให้มันอัจฉริยะหน่อย
让它熟练一点，不心高
ในการมอบให้กับสังสารวัฏประทานให้กับสังสารวัฏ
那些轮回轮回世界，众世界，世界，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองสิ่งที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
那些也无关也无关的，也不都不是你自己，
เรียกว่าสิ่งที่มันนอกเหนือสุขนอกเหนือทุกข์
这叫超越幸福，超越痛苦，
นอกเหนือเกิดนอกเหนือดับ
超越生，超越灭，
ก็บ่อยๆ
就常常的。
สิ่งที่เรียกว่าไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเนี่ย
那些不要的是也不要的，
ทุกอย่างก็จะไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันทุกอย่างก็จะไม่เอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไปเลย
所有就是远离要和不要都不围绕，所有就一样的都远离它，要和不要都不围绕。
ไม่เอามาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยทุกอย่างไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดมันเหมือนกันเลยทุกอย่าง
因为要和不要都不要，所有就是连不执着也不执着，不执也不执，不执也不执，
จะได้ไม่อยู่ในวังวนสุขทุกข์ไม่อยู่ในวังวนแห่งการเกิดการดับไม่อยู่ในวังวน
所有这样才不用只是循环在那些幸福和痛苦的轮转中，不会在那些生和灭的轮转的循环中，
เรียกว่าไม่ไม่วนเวียนด้วย
这叫不跟着一起循环。
ไม่เกี่ยวมาทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเหมือนกันเลยทุกอย่าง
所有就同等的关和不关的都不关吧，
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดนั่นแหละเหมือนกันเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
所有同等的就是值和不值都不值吧。
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาล่ะเหมือนกันเลยทุกอย่างแล้วมันจะไม่วนเวียนกับอะไร
所有都同等的，要不要都不围绕吧，这样它就不会循环于
จะเลิกวนเวียนกายกับจิต
它
เลิกวนเวียน
它不停止循环轮转于身心识
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่านอกหรือในอินทรีย์อายตนะสัมผัสผัสสะอะไรมันจะไม่วนเวียนด้วย
内外关不关的，它四八的不会跟着循环。
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันทุกอย่าง
所有就是同不
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกันเลยทุกอย่าง
值和不值都不值，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันจะไม่วนเวียนด้วยไม่ว่า
所有都要的都要和不要的都不围绕，这样的话它就不会。
跟着去循环，去轮转，
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
所有都同样的，不和不都不，
มันจะไม่วนเวียนด้วย
这样才不会跟着一起轮转循环。
นี่ว่า นั่นแหละขยันนุสติขึ้นมา
尽快的提醒起来，去帮助这个轮回世界的清洗，不断不断
ล้างช่วยสังสารวัฏเรื่อยๆนุสติขึ้นมาจบช่วย
不断的提醒起来，去帮助这个轮回世界结束。
สังสารวัฏเรื่อยๆ ส่วนอารมณ์กรรมวิบากอะไรที่สร้างมาทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันยังกดดันที่ต้องให้เกิดทุกข์ใจเศร้าใจ
前面造业起来的这些前世业障，还导致身心
หดหู่เศร้าหมอง
的
อะไรต่างๆก็ตามที
悲伤难过等等，
ที่มันกดดันกายกดดันจิต
对身心还有压迫，
ให้ทนทุกขเวทนา
各种的不受受苦。
อยู่แบบล่ำลี้ลำไรแบบเรื่อยไปนะทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 อโหสิ